สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารนะคะด่วนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เยียวยาเกษตรกรธกสโอนต่อเนื่องนะคะวันนี้เป็นข่าวดีมากเลยที่หลายธนาคารนะคะได้แล้วนะคะทั้งกรุงไทยทั้งไทยพาณิชย์แล้วก็ธนาคารออมสินนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่เขามีเข้าจริงๆนะคะแต่บางท่านที่ไม่เข้าก็รอก่อนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ธกสโอนต่อเนื่อง เกษตรกรโพสต์สนั่นเลยนะคะเขาโอนตั้งแต่ตีสามนะคะเงินเข้าแล้วนะคะวันนี้บัญชีธนาคารต่างธนาคารมาคึกคักแล้วนะคะใครกดสถานะการเงินไม่เปลี่ยนแต่ได้รับเงินเยียวยานะคะสถานะไม่เปลี่ยนแต่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะเงินเข้าแน่นอนนะคะให้ติดต่อธนาคารด่วนนะคะใครที่ยังไม่ได้เนาะแต่หลายคนนะคะที่ได้ข่าวมาเขาได้กันแล้วนะคะหลังจากห่อเหี่ยวกันมานานหลายวันเลยนะคะหลายคนก็ท้อนะคะจนไม่อยากที่จะกดคลิกเข้าไปตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์แล้วนะคะ เพราะกดเข้าไปยังไงก็ไม่เปลี่ยนนะคะแต่วันนี้บรรยากาศเริ่มนะคะเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ หลายเพจนะคะ Facebook ของเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนปาล์มแล้วยางพารานะคะกลับมาคึกคักเป็นพิเศษนะคะพร้อมทั้งส่งการได้เงินหลังจากตรวจสอบ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เงินเข้าแล้วหรือบางคนก็ได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันเข้าบัญชีผ่านมือถือที่ได้รับการแจ้งเตือนเช้านี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสามไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกสธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์มีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตั้งแต่ตีสามของรุ่งเช้าสำหรับคนที่ไม่ได้ทำการยื่นอุทธรณ์ที่ขึ้นสถานะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาให้ลองนำสมุด เอ ที เอ็ม ไปตรวจสอบของแต่ละธนาคารนะคะหากใครยังไม่เข้านะคะลองติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารแต่ละธนาคารดูนะคะหลายคนเงินเข้าแล้วนะคะ ก็แสดงความยินดีกับคนที่เงินเข้านะคะรอคอยกันมานานเลยนะคะโดยเฉพาะออมสินเลยนะคะออมสินนี่นานมากเลยนะคะทุกๆท่านก็ยินดีด้วยนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมข่าวสารชอบกดไลค์จะกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ